คือเป็นนักเตะที่อายุน้อยแต่เก่งนะครับ ตัวของกัสโตนี่นะครับผมจะอ่านให้ละเอียดนะมาอยู่กับโบโลญญาแค่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับยังเหลือสัญญาอีกสามปีกว่าๆนะครับนั่นก็หมายความว่าเงื่อนไขการย้ายทีมสามสิบล้านยูโรหรือประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์สามารถย้ายทีมได้อาร์เซนอลไม่ได้อาร์เซนอลเนี่ยนะครับจะต้องเผชิญกับคู่แข่งสำคัญคือนิวคาสเซิล วันนี้มีแฟนนิวคาสเซิลมาด้วยใช่ไหมครับนี่แหละคนนี้นิวคาสเซิลตามติดอยู่รวมถึง แอสตันวิลล่าแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดรวมถึงอินเตอร์มิลานด้วยนะครับมินิ เลาตาโรมาร์ติเนสนะครับก็รอดูกันแต่ผมบอกไว้เลยนะอาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งก็ต้องลุ้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่สองในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของอดัมวาตัน